ครับกับสวัสดีทุกคนกันได้ผม Seeker เช่นเคยวันนี้เราจะมาเล่น freefive กับน้องๆสามคน เอ้ยสองเอ้ยส่งเสียงหน่อยน้อง
สวัสดีครับ
ๆมาหลอดยานะ <laughs> วันนี้ผมจะมาลงแรง นิดนึงซึ่งอีกแค่380แต้มก็ขึ้น4ดาวละ Heroic Elite หวังว่าเราแถวนี้คนจะเยอะนะ
มั้ง
<laughs> บอกแพ้เยอะจริงนะ โอ้ตรงนี้มีของให้รู้เต็มเลยทุกคน ครั้งแรกใช่ไหมที่ออกห้องพี่เนี่ย
มั้ง
ปกติจะเป็นไอ้มังกรเพื่อนรักแทน
เฮ้ยซูเปอร์แมนซูเปอร์แมน
เอ้ย เอ้ยไอ้เหลือนเอาปืนข้ามานี่ถ้าได้บีสูแล้วเองไม่รอดแน่
รถหลุดรถหลุดปืนกู
กระทะ ได้แล้วกูวิ่งอุ้ยมีรถใครอยากขับรถก็ไปกับพี่บ้างน้อง
ไม่เป็นไรเกรงใจค่อยวิ่งไป เดี๋ยวไปซวยอีก
เอ้ยมันไม่ซวยหรอกนะยุงกัดเท้า
แล้วก็ไปบ้านโชว์ ไปทำอะไรกันไม่รู้
ไปเก็บสบู่
ไปเล่นเกมเหรอ
ไปเก็บสบู่
เก็บสบู่ เราจะหาย
อ้อยเวทแปลง
เราจะหายไปถึงตอนบ้านโชกุน
ฮะ ขนาดนั้นเลยเหรอ
3 ชั่วโมง4 ชั่วโมงอะ
เฮ้ยแต่มันลงได้ไม่เกิน10 นาทีนะเนี่ยคือถ้าจะเอา3 ชั่วโมง4 ชั่วโมงจะต้องไลฟ์สดแล้วนะจังหวะนั้นน่ะ
ไอสู้สปีดไง
อายุมีศูนย์ว่ะ
เอ้ยเอพีศูนย์เดี๋ยวปะ ข้างแสงโดนรู้ต่อหน้าต่อตาไม่ไปละ ไปมีหวังกลายเป็นศพอ่ะ เอเคเอเคเอเค เกเกเก เออ UMP มาก่อนนะ เดี๋ยวตัดไปตอนลบเลยงั้นอู้เห็นอัศวินรัตติการยืนจ้องหน้าอยู่ตรงนู้นน่ะเอง นาอัศวินรัตติการ
วิ่งด้วยความเร็ว
ผม
อะไรๆกระบอกเก็บเสียง
อู้ อันนั้นที่สามระดับสามโอ้โดนเล่นโดนโด
อ้าว กระบอกเก็บเสียงมันดีจังเลย ฮะ MP40 ละ
อย่าให้พี่เรียกผมว่าหมาป่าเดียวดายโอ้ตายกูตายกูตายนั่นกูตายตาย ช่วยมันด้วยพี่ช่วยมันด้วยเออฆ่ากูไปเลยกาก
จำเสื้อ ในอันนั้น Free Fire มาก่อนได้ปะ
เออจะจำไอ้คนนั้นไว้เว้ย
บอก เกาะสร้างอ่ะเกาะสร้าง
อ๋อเออจะจำไอ้คนนี้เว้ยไอ้ตัวที่เป็นนกสีแดงอ่ะ โอเคเจอแล้ว
วันนี้เลือกกางเกงมาผิดตัวก็เลยเป็นเมืองตรงมาได้เฮียเชย
<laughs>
วันนั้นก็โดนรู้ไปละ
รู้แหละ โอ้โห
ก็รู้กันนี่
<laughs> 2 รุม 1อ่ะ
คาเบ้าเลย ชั่วคาหัวหัวแตกอะ
<laughs> FF ดึงดึง
มันทำได้เหรอ
อุ้ยขาไอโชว์
FF ในชีวิตจริงอะ
ไอโชว์ขา
เล่นเลย
อัพให้แล้วอัพให้แล้ว
สองเลย
กูโดนละเชี่ย
มีโทก้อนเล่นมีคนเล่นโทก้อนหนึ่งคน
โทก้อนคิดว่ากูกลัวเหรอ
แป๊บนึงนะกล่องหายไปไหน
ไม่มีสองตัวนะ
<laughs> สองตัว
ไม่บวกไม่บวกอ่ะ
มาเสี่ยงมันเสี่ยงมันเสี่ยงเกินมันเสี่ยงมันโอ้ยโอ้ยโอ้ย
อยู่ข้างอยู่ข้าง สองตัว
ชิปละชิปละชิปละชิปแล้ว
วางไหนวะ โดน
กูโดนละ
เดี๋ยว NPC ศูนย์เลย
โอ้เข็มชุบชีวิตอะไรดี
NPC ศูนย์
เอาชิต what the มันยิงปืนระเบิดมาแบบนี้เลยเหรอไม่ได้กินกู
หันหน้าไปที่ชุบ
หายตัว ไอ้ปันสู้ๆ
หันหน้าไปที่ชุบเดนิสอะ
ไปไกลสุด
มีมันเต็มแล้วมันจะเอาอยู่
เอาไปสูบบอมวิ่งเร็วไง
สภาพ โอ้ย
โอ้ยนะ
รอไม่ไปนะ กับชาติมาเกิดใหม่หลายรอบแล้วนะ โอ้ค่า0 0 0 1
ฮะ โอเคงั้นแคมป์ในวงก็ได้
ชุบวงชุบวง
ไม่เป็นไรเกรงใจ
ชุบวงเลย
มีเหรียญอยู่มีเหรียญอยู่ด้านหลังอ่ะ
ชุบวงเลยชุบวงปันมัน ไหนๆละ
ไปเก็บเหรียญ
กำลังเก็บ
เหรียญอยู่ตรงนู้นด้านหลังก็มีอ่ะ
จะกลายเป็นเทคโนเบดไม่นานละตอนนี้
โอ้ยอยู่ในวงสบายๆเลยนะแบบนั้น
ก็ได้
วิ่งแล้วกูได้แล้ววิ่ง
เก็บเหรียญหน่อย
ได้แล้ววิ่งทิ้งกระสุนแล้วใช้บีศูนย์เป็นตัวหลัก
ช่วยด้วยไม่มีใครชุบเลย
รอก่อนสิพี่รอเป็นไหม
รอเป็น
ขอบคุณเดี๋ยวชุบให้
เหยียบเหรียญให้หน่อย อีก100
เอ๊ะเมื่อกี้มี400ไม่ใช่เหรอ หายไปไหนอีก100
ก็
เดี๋ยวนะ
ทุก 600ไง
เดี๋ยว มัน 1,000ใช่ไหมลบอันนั้นอ่ะมันมี1,000ลบ600ก็เหลือ400ใช่ไหมมันเก็บเหรียญ200ไปเมื่อกี้มันก็ครบแล้วนี่600อ่ะ
มันหายไปไหน
ไม่ ไปซื้อกระเป๋าสามมา
ซื้อทำหับเลย
แต่อย่างน้อยก็มีของที่
ป้องข้าวหลามเว้ย พระเจ้ารู้ใจพระเจ้ารู้ใจ
ใครนะที่คู่กับหมอกอ่ะ
ใครอ่ะฟอร์ด
โอ
ช่วยค้นนี้
โอ้เจ้ามาแล้ว ลูกรักของข้ากำลังลงมา
พันยาก่อน
ช่วยคนนี้
แอบแป๊บ สักพักหนึ่งเจอคนขี่มอไซค์มาคนหนึ่งสวยนะเก็บนะ
ช่วยคนนี้คนเป็นคนชุบเลย
ซอยนอกไป ซอยนอกกินดี
นกคุงลีนกคุงลีเอ้ยมี500ละ
เอ๊มาแล้ว
แต่เหลืออีก100
ตั้งไอโวดิ
ไอ้มาเววโอ้ย
ลองตั้งไอโวดู อื้อหือ
โอ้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 ชิดชุดชุดชุด
แหมไหม
ชุด
ไปเก็บศพเก่ากัน ร้อน ระเบิดตู้
ไม่ต้องพูดมาก
คือรถเขา
เออทำเนียนทำเนียน
เออนั่นแหละ นี่เออนั่นแหละ
ทำเนียนทำเนียน ทำเนียนทำเนียน
โอ้ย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 รถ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 ไม่ไหวละ รถกูบอกว่ารถไม่ไหวแล้วลูกรถพอไม่ไหวละ
โย ไป
พอแต่มึงไปเลยรออะไร ใครจะอยู่ก็อยู่ฮะใครจะอยู่ก็อยู่ผมไม่อยู่อะ
แป๊บได้เวลาเก็บศพเก่าแล้ว
ยาก
ได้ก่อสร้างเอกแล้วลันเนอร์ครับรออะไร
ศพเก่าผมอยู่ไหนวะ
ก็ไม่รู้ครับทุกคน
เอ้ยแมวละ
เอ้ยไม่มียาให้ซื้อ
เข้าวงเข้าวงโอ้ยอยากเข้าวง
ไปขับต่อไป
บ้านด้วยด้วย เข้าบ้าน
AR Magazine พอดีว่าเล่นเกมนี้มาบ่อย
โอ้ยวงโคตรแรงเลย
วงแรงจริง
มันกำลังขี่ไปหาพี่อยู่อ่ะ
อย่างชอบเลยตัวไอ้นั่นโดนโดบิ๊กฟุตอะ ได้เกาะสี่มาแล้วหมวกสองอ่ะอยากได้หมวกสามอ่ะ
วงโคตรแรง
อยากได้เอ้ยอย่างน้อย MP40 ยังอยู่ใน
โอ้โห อีกไกล
อย่างน้อยยังมี MP40 ในใจหนึ่งเดียวอ่ะเป็นหนึ่งเดียวในใจอ่ะโอ้โหโอ้โห
เออใจเย็นใจเย็นลูกอย่าเพิ่งอย่าเพิ่งลูกอย่าเพิ่ง
MP โนหนึ่งครับ
เอ้ยใครรอดเออดิ
คอยเองใจเย็นๆ
เอ้ยแท่นกระโดดก็ไม่มีโอ้โห
ก็
ตุ้มเรียบร้อย
ไม่เป็นไรมีอยู่
ตาย ไม่ตายหรอกชิวๆให้ก็เกิดใหม่
โธ่
แล้วก็สลบไปอีกรอบนึง อันไหนวะนะ
อันนี้คือเสียงชีวิตเลยนะเนี่ย
ไปปั๊บไปเอาเงินไปเอาเงินไปจูปัน
แปะ
มีเงินเท่าไหร่
ไม่ต้องมาพูด
รอ
เฮ้ย
ชุบละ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 
ไม่มี
เรานี่น่าจะ support ดีนะ
อันนี้คือ ช่วย วงแรกๆจน วงมาตรงนี้นี่คือไม่เหลือแล้วครับ
ปันไม่สามารถใช้ชีวิตได้แล้ว
เพราะว่าโดนหมอกระเบิด
เฮ้ยเดี๋ยวนะไหนๆละ
บอกเลยเหรอ ดีไปทำไม
อีกไปด้านบนไงเฮ้ยเฮ้ยไม่ใช่ไม่ใช่ มึงไม่ต้องไปตรงนี้กูฉิบหายแล้วชี้แล้วชี้แล้วกูชี้แล้วกูชี้แล้ว ตายแน่
โอ้ไม่ก็ไปใกล้ไปมันกดไกลแล้ว
ไม่ดีดีกว่า เพื่อความจำเป็น
โอ้โอ้โอ้เบบี้เออชอบ
ว่านะ
โจเป็นไรอ่ะ
โด
โชว์
นเขายิง
ได้เวลาฮีโร่
โลบ้านเองสิ
เออ
เขาบ้านด้วย
ไม่มีเหรียญ
ไปตรงนี้แล้วกัน
ไม่มีเหรียญ เหรียญหมด
ไปตรงนี้แล้วกัน
อ๋อ
ความหวังใช้ไม่ได้แล้ว
ไป
ใครมีเหรียญไหมล่ะ
คนอยู่ไหนวะ
โอ้ยที่มี 200เอ้า เออ
เอ้ยตัว เฮ้ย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 
เห็นละ
อะไร
เฮ้ยอันนั้นในรอระวังนะ ยิงเลยไปไปไปยูพียูพียูพี ไปไปไประเบิดระเบิดระเบิด
ส่งคามิคาเซ่ไปสองอัน
ระวังหลังเด้อครับบ้าน
พี่รู้
มีตัวชุบหนึ่งตัว
ฮะ
ต่อดีครับ
เอาจริง
ไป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 
ลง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 
What the อ่ะ เกิน
สองอีกแล้ว
อีกรอบอีกรอบอีกรอบมา